ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 0 เจาะ 81 82 เน้น 84 85 เจาะ 01 02 เน้น 04 และ 05 ชุด 3 ตัว 780 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ